哇，你行较两个两麦仔咩？
我妈咪想食ไทซีฮี้ ติ่มซำ เดี๋ยววันนี้เพ่ยจะพาไปกินติ่มซำร้านไทซีฮีค่ะ อยู่นี่เลย
อันนี้เป็นฟองเต้าหู้ทอดไส้กุ้งครับผม
เปิดทอดค่ะ อร่อยค่ะ เป็นตัวมีเจ้าเดียวค่ะ เปิดทอดมีเจ้าเดียวในเบตงนะคะ อร่อยมากครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อายีคะร้านชื่ออะไรคะ
ร้านไทซีฮี้ เบตงค่ะ
ร้านอยู่ที่ไหนคะ
ร้านอยู่ใกล้หอนาฬิกาตรงสี่แยกปากอุโมงค์ค่ะ
ค่ะซกๆร้านอยู่ที่ไหนภาษาจีนหน่อยค่ะ
在大钟楼是红灯绿灯的脚边。
ครับ เป็นเต้าหู้หมูสับ
เปิดปิดกี่โมงคะ
เปิดตี 5ปิด 11 โมงค่ะ
早上5点到中午11点。
อย่าลืมนะคะ มาอุดหนุนร้านไทซีฮี้ค่ะ อร่อย
请你们马来西亚的朋友来光临我们的点心大四喜啊！
ไปยืนรอไว้คนหนึ่งก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเขา
ครับข้างในจะเป็นไส้รวมมิตรนะครับ ก็จะมีถั่วลันเตา มีไส้มัน แล้วก็มีเห็ดหอมครับผมผัดรวมกันครับ ข้างนอกจะเป็นเผือกนะครับ
ฮัลโหล
嗨，
你们从哪里来呢？
槟城
哇，槟城啊，有来吃过吗？
有，他们没有，我有，
有啊，你几次了？
我来三次了，
哇，三次了啊，好吃吗？
好吃，
啊，
อร่อยมาก
อร่อยมาก โอเค วูเถาโก้ขนมเผือกค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหลอด
อันนี้เป็นหมี่ซั่วกับก๋วยเตี๋ยวผัดนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศชั้น2นะคะ